สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทิปและ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็ก โดยสมาคมเทศบาลนครและเมือง วันนี้ทิพพาคุณผู้ชมมาปักหมุดอยู่ที่เทศบาลเมืองวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วค่ะ ซึ่งวันนี้ทิพมีนัดกับท่านเจ้าบ้าน เพื่อที่จะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นกันก่อนเลย ตอนนี้ท่านรออยู่แล้วค่ะ ต้องรีบไปแล้วค่ะ ตามทิพมาค่ะ และนี่ก็คือท่านนายกวันชัยนารีรักษ์ค่ะ หรือว่าขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าท่านนายกอ้อยนะคะ
ครับ
ที่นี่วัดร่มรื่นมากเลยค่ะท่านนายก
ก็ถือว่าเป็นวัดประจำอำเภอนะครับที่พี่น้องชาววังน้ำเย็นเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็สักการะทางอาจารย์เนี่ยเขาก็ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยครั้งแรกเนี่ยจาก สมเด็จพระสังฆราช ของประเทศศรีลังกานะครับ
อืม
แล้วก็ องค์ที่สองเนี่ยก็คืออัญเชิญจาก ประเทศพม่านะครับ
ค่ะ
ส่วนพระบรมสารีริกธาตุองค์ที่3เนี่ย ก็เชิญจากประเทศไทยก็คือสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ
นะครับนี่ที่มามอบให้ ที่เราเห็นเนี่ยฝ่ามือผมเนี่ยก็คือต้นสีมหาโพธิ์นะครับซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาเอามาจากประเทศศรีลังกาแล้วมาปลูกไว้
ค่ะ ค่ะ โอ้ ต้นใหญ่เลยนะคะ
ใช่ก็30-40 ปีแล้ว
โอ้โฮ
ครับแล้วก็ดอกแก้วเนี่ยของเราเนี่ยประมาณ15
ค่ะ
ค่ำมันก็จะบานอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ ถ้าบานช่วง 15 ค่ำแสดงว่ากลิ่นมันก็ต้องฟุ้งเลยสิคะ
ใช่ครับใช่ครับเขาถึงเรียกวัดเขาฝักแก้ว
แล้วก็บรรยากาศสัปปายะขนาดนี้ด้วย เป็นวัดที่ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะในเทศบาลเมืองวังน้ำเย็น จุดนี้คือที่ไหนคะท่านนายก
คือตรงเนี้ย เป็นโรงมะม่วงตอนเนี้ยคนงานเนี่ยเขากำลังคัดอยู่เนี่ยเขาจะไปเก็บมามันก็จะอยู่ในถุงอย่างนี้พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องมาแกะออก
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วมาเลือกไซส์นะครับว่า อันไหนเนี่ยที่จะไปญี่ปุ่นอันไหนจะไปไต้หวันหรืออันไหนจะไปเวียดนาม
ค่ะ จุดเด่นของมะม่วงของพี่แหลมเนี่ยเขามีไฮไลท์ยังไงบ้างคะ
คือที่เนี้ยหวานมันอร่อยแล้วก็มะม่วงคุณภาพเขาถึงได้GI
หวานมันอร่อย ค่ะ
เนี่ยในเรื่องของคุณภาพความหวาน
GI เป็นสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทยนะคะ อันนี้ก็คือพี่แหลมก็ไปขอมาได้ใช่ไหมคะ จากกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ใช่ครับผม
ค่ะ ยากไหมคะกว่าจะไปขอ GI อันนี้มาได้
ยากครับผมกว่าจะได้นี่หลายปีมากเขาต้องพิจารณาหลายอย่างเลยทั้งว่ามะม่วงเราอ่ะคือแตกต่างเขาไหม
ค่ะ
ใช่แต่มะม่วงสระแก้วบ้านเราเนี่ยเนื้อของเขาเนี่ย มันจะแกร่งคือว่า
ค่ะ
ในเนื้อมะม่วงอ่ะน้ำจะไม่เยอะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นตามภูมิศาสตร์ที่ว่าตามพื้นดินอะไรเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องคือว่า
แร่ธาตุในดินมีความสำคัญ
สำคัญครับ
ค่ะ
สถานที่ตรงนี้เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นโดยเฉพาะ ไล่ตั้งแต่ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุคณะกรรมการนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เสื้อสีม่วงพวกนี้ก็คือจิตอาสา
โอ้ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเป็นทั้งผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นคุณครูเป็นทหารตำรวจผู้สูงอายุนั่งอยู่ที่นี่ทุกคนเนี่ย ผมถือว่าเป็นปูชนียบุคคลซึ่งสร้างเมืองวังน้ำเย็นมาก่อนมันก็จะถ่ายทอดเป็นรุ่นๆพอรุ่นผมเนี่ยวันเนี้ยเราจะตอบแทนบุญคุณผู้สูงอายุพวกนี้อย่างไร
ค่ะ
นะครับเราก็เปิดโรงเรียนผู้สูงอายุโดยมีคณะกรรมการโรงเรียนก็คือจิตอาสาเนี่ยมาช่วยกันสอนแล้วก็ก่อนจะจบเนี่ย2 ปีนะครับแล้วก็ทำรายงานเขาเรียกว่าภูมิปัญญาศึกษาหมายถึงว่าปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่เราเนี่ยนะครับ ประกอบอาชีพอะไรก็จะเขียนอยู่ใน paper เล่มนั้น
อืม
โดยมีนักเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนมาเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ
แล้วก็เย็บเป็นเล่มไว้ paper เล่มนี้มันก็จะตกทอดสู่ชุมชนลูกหลานห้องสมุดซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยไม่มีนะมีที่นี่ที่เดียวตอนนี้เรามีทั้งหมด
ค่ะ
8-9 รุ่นแล้วที่รับปริญญานะครับถ้าไม่ได้ทำ
ค่ะ
paper เล่มนี้ก็จะไม่จบ
รับปริญญาผู้สูงอายุ
ใช่ใช่
โอ้โห จะมีที่ไหนคะเนี่ย
ผมดีใจมากตั้งแต่เริ่มตั้งโรงเรียนผมเป็นชุดแรกนะครับเปิดครั้งแรก ผมภูมิใจ มากที่สุดที่จะได้มีโรงเรียนผู้สูงอายุเพราะว่าอยู่บ้านก็เงียบเหงาอยากจะมีเพื่อนเห็นเพื่อนมากๆภูมิใจครับภูมิใจมากครับ ที่ท่านให้โอกาสสำหรับผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองวังน้ำเย็น ผมรักท่านมากนะครับ รักมากนะครับ
โอ้ตึกนี้ใหญ่มากนะคะท่านนายก
ครับมันอาจจะเป็นตึกใหม่ฮะมันเป็นกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลเมืองวังน้ำเย็นคือเราจะเห็นภาพเนี่ยในอดีตนะครับปี 45เนี่ยก็คือสุขาภิบาลเดิมหรือเทศบาลเดิมก็20
ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานคือเรามาหาที่ทำเลที่
อื ม
เปรียบเสมือน one stop service หมายถึงว่าเราเนี่ยมีเทศบาลมีสถานีตำรวจภูธรวังน้ำเย็นมีอำเภอ
ค่ะ
มีเกษตรมีอะไรต่างๆซึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกันทั้งหมดถ้าเป็น
ค่ะ
one stop service เนี่ยพี่น้องประชาชนมาอำเภอมาเทศบาลมาสถานีตำรวจเนี่ยก็อยู่ในบริเวณเดียวกันหมด
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้ เราต้องดูครอบคลุมไปทั้งหมดท้องถิ่นนะครับตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่ง
ค่ะ
ตายหรือผู้สูงอายุที่เราเห็น
อืม ในส่วนของการศึกษาท่านนายกก็ให้ความสำคัญไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุอย่างเดียว
เราส่งเสริมการศึกษาเนี่ยเราให้ทุกกลุ่มสาระถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเมืองเนี่ยเป็นเมืองแห่งการศึกษาแต่เราไม่ได้มองแค่การศึกษาอย่างเดียวเรามองถึงระบบเศรษฐกิจในอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าถ้าระบบการศึกษาดีเศรษฐกิจมันก็จะตามมา
ใช่เลย
ผมก็ ให้ทุกกลุ่มสาระในโรงเรียนจนกระทั่งโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมเนี่ยเป็นโรงเรียนยอดนิยมเป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานสูง
ท่านนายกคะตรงนี้เหมือนเป็นปอดของเมืองวังน้ำเย็นเลยไหมคะบรรยากาศดีมากแล้วก็ ลมมาไม่หยุดเลยค่ะ
ตรงนี้เหมือนปอด
ค่ะ
ของชุมชนหรือคนในเขตเทศบาลซึ่ง มาใช้บริการในเรื่องของการออกกำลังกายทั้งวิ่งทั้งเดินทั้ง
อืม
กิจกรรมสาธารณประโยชน์
ค่ะ แล้วหลังจากนี้ล่ะคะท่านนายกมีแนวทางหรือว่านโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองต่อไปยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้อย่างที่คุณทิพย์เห็นนะครับว่า ในระบบเรื่อง การดูแลสุขภาพหรือศูนย์การแพทย์ที่ผมจะเกิดขึ้นเนี่ยในศูนย์การแพทย์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไล่ตั้งแต่ทันตกรรมกายภาพบำบัด นวดตรวจความดันเบาหวานคัดกรอง พวกมะเร็งอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็ไฮไลท์ของมันก็คือศูนย์ฟอกไตนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การออกหน่วยไปหาชุมชนหมู่บ้านอะไรต่างๆนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นประมาณต้นปีหน้าเนี่ย จะเดินระบบเต็มตัวแล้ว
และตลอดระยะเวลา20กว่าปีใช่ไหมคะที่ท่านบริหารจัดการงานให้ประชาชนมาเนี่ยท่านมีแนวความคิดยังไงในการพัฒนาบ้านเมืองคะ
ก่อนอื่นเนี่ยมันต้องเกิดจากตัวเราส่วนหนึ่งการมีส่วนร่วมส่วนหนึ่งคุยกับพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งว่า
ค่ะ
เขาอยากจะได้อะไรหรือจะวางอนาคตยังไงหรือเราเป็นคนนำเสนอแล้วเขาจะคล้อยตามไหมเขาจะเห็นด้วยไหม10อย่างเนี่ยเราทำได้7อย่างนะความภูมิใจมันเกิดกับชุมชนชาวบ้าน แล้วคนรอบๆอำเภอ หรือคนต่างถิ่นมาเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความภูมิใจไม่ใช่ตัวเราเองคนวังน้ำเย็นเขาก็จะภูมิใจในสิ่งนั้นด้วย
อืม
ก็ต้องขอบคุณคุณทิพย์แล้วก็ทีมงาน Talk of the Town ที่ให้โอกาส พื้นที่วังน้ำเย็นสู่สายตาพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับก็ต้องขอบคุณตรงนี้ด้วย
ค่ะ ต้องฝากเนื้อฝากตัวค่ะ แล้วก็มีโอกาสเนี่ย Talk of the Town ก็จะขออนุญาตมาให้ท่านเจ้าบ้านพาเที่ยวชมเมืองวังน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งนะคะแม้เสียดายจริงๆค่ะ
ได้ยินดีครับยินดีครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เมืองวังน้ำเย็นยังมีอะไรให้ได้เที่ยวชมกันอีกเยอะเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ จะมีอะไรดีจะมีอะไรเด็ดจากเทศบาลไหนมาฝากคุณผู้ชม อย่าลืมติดตามได้ใน Talk of the Town ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ